Woman เออ โอเคโอ้นี่ไอรอนแมนเนี่ย อืม อ่า เฮ้ย โอ้ อ่าอืมอ่า เอางี้ในเมื่อมันลงไม่เคยทันวันศุกร์เลยแล้วบวกกับตัวกูเองเนี่ยก็อยากจะลงคลิปทุกวันด้วยนะสำหรับมีมเนี่ยถ้าเป็นไปได้เลยนะเปลี่ยนชื่อกันสักหน่อยแล้วกันพวกเราเปลี่ยนเป็น
สุข
นี้มีมีมเพราะว่าอย่างน้อยถ้ามันไม่ตรงวันศุกร์เนี่ยมันก็ยังคงเป็นวันนี้มีมีมไงถูกต้องไหมพวกเราเนอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่าลืมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถึงห้าพันไลค์กันหน่อยละกันทีนี้ได้เกือบทุกวันเลยกูบอกแค่นี้แหละ ไปเลยฉันอยากได้ลูกเฮ้ยเดี๋ยวผมเสกเข้าท้องให้นะ <laughs> แต่รอหน่อยนะอีกเก้าเดือนนะ คุณแม่หาลูกเหรอจอดี้มีคนเรียกมึง
สวัสดีครับ
โหนี่อะไรเนี่ยไก่ไหมเหรอเอ้ามันไก่เป็น ร้องไห้เฉย โหกูสงสารเลยไม่กล้ากินเลยกำลังจะลุกไปล้างจานพอดีแม่บอกเล่นครับไปนะโทรศัพท์อ่ะดีใจมากไม่ต้องล้างจานแล้วอืมอย่างนี้ก็ได้เหรอวะเนี่ยเฉียบเฮ้ย โอ้ มันเป็นอย่างนี้เองเหรอ ไอ้เหี้ยความจริงมันเป็นอย่างนี้นี่เองอีเนยตั้งแต่เนยรู้จักฮัมข้าวสักคำก็ไม่หิวแหมเดี๋ยวนี้ข้าวสักคำก็ไม่กินเลยนะอีเนยมูนไนท์ไอ้เหี้ยมาเยี่ยวชิบหายร่างเอสุภชัยโอ้โหเหี้ยร่างนี้อย่างฮากูบอกแค่นี้แหละ
เอ ศุภชลาศัย เป็นผู้จัดการต้องช่างเลือก
มีมที่ดังของฉันคือมีมฟาดเก้าอี้แหละของเธอล่ะที่ฟ้าอืมคือโอ้ย กูบอกเลยนะถ้าใครเข้าใจรูปนี้แล้วก็ มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วแหละไม่มีผู้หญิงอ้าว
ไม่มีผู้หญิง
อ้าว เออวะ ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ โอ้ เชี่ยโอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ เอ เอส เอ็ม อาร์ เฮียโอ้โหแม่งไม่ลำโพงกูแตกโอ้โหดูมัน มึงมึงจะเขย่าทำไมล่ะไอ้เฮียโอ้โห โอ้ดังไปอ๋อสวัสดีครับนี่คือโค้ก โอ้โคตรเย็นเลยครับ ใช่ไหมแก่ถุงอืม กรอบสัตว์
Jäätä, joulupukki tuli, nyt on jäätä.
ทำอะไรลุงมาอ้าว เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยนี่สัตว์ แล้วกูกูแม่งนั่งอยู่บนน้ำแข็งด้วยกูก็กำลังแบบเออเคาะเคาะเล่นไงเหี้ยเอ้ยแม่งเสือกแตกหมดเลยเมื่อมีคนมาฉีดยุงที่โรงเรียนเลยทำให้โรงเรียนเลิกไวขึ้นนักเรียนบอกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคนฉีดยุง <laughs> ครูแม่งหน้าบึ้ง <laughs> ฮ่าหิวหิวใช่ไหมจามจอบแป๊บอืม บวกข้าวแป๊บนึงเออแป๊บเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยข้าวกำลังโตเลยอะไรวะตายห่าไปแล้วชีเฮอเดเดมฮิฮิ ฮิฮิอัปชิวอกิงชิบองกิงชิบองเก่ง ชุดปกติถอดชุด แม่ง มาใหญ่กว่าหัวอีกชิบหายกูชอบเลยอะแบบเนี้ย เนี่ยเหรอ อันนี้ใช่ไหม มีเสน่ห์อะไรแต่นั่น โอ้ ทำไมมึงไม่ถอดต้องนานวะ เฮียกูชอบกูชอบคนนี้เลยแล็บของท่านประธาน
ควันขโมง
อะไรวะเนี่ย
เลยครับอ๋อโทษทีนะที่พวกกูโก
เฮียอะไรวะเนี่ย
ดูดู
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ดูโจ
กูตายแล้วกูด้วยโอ้
คิดการใหญ่มันพวกกูเป็นโจโฉ ควันขโมง
ขโมง ตูดดูดิ เฮียนี่มันกูไม่เหรอ อ่ะ ดี ดีภาพแหละภาพแหละ แหมมึงก็ตัดตอนกูแบบหล่อๆดีๆหน่อยก็ได้เฮียมึงก็เอาแต่จังไรอย่างนี้แหละไปลง TikTok ไอหัวคูเมื่อสิงโตอยู่ในความร้อนเย้ เย้ อ้าวเฮ้ย อะไรวะ อ๋อคำแล้วอ้าวเฮียโดยการห่างแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอ้าว อะไรวะเชี่ยกลายเป็นหมาหง่อยไปแล้วเฮียเอ้าร้องไห้เลยวินเปิดคว้ารางวัลแชมป์หญ้าสวยประจำปีไปครอง <laughs> ว้ายแมนยูอดยันถ้วยหญ้าเลยนะเนี่ย <laughs> ฟอร์ตไนท์สกาเลตวิท <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยฮะละทิ้งอาคมมุ่งสู่ลากหัวคม <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์การพัฒนาของหนอนๆไอ้ข้างบนน่ะดีดีนะแต่ข้างล่างนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยฮะผู้หญิงมาหาเขาที่บ้านหน่อยผู้ชายแม่ตอนนี้อยู่อีกจักรวาลหนึ่งแต่วันนี้พ่อแม่เขาไม่อยู่บ้านนะโอ้โห มึงมุดรูออกมาเลยนะเนี่ยไอ้ไอ้เค Multiverse of Honey
No honey บัง
เฮ้ยโคตรเท่สัสเฮ้ยนี่เท่ว่ะ มันเรียนโคตรเท่อะ แล้วมึงเหมือนมันลอยไหมติดติดกระจกข้างโอ้ยเอาชอบผมผมชอบผม อะไรวะ เอาเฮ้ยเอา เฮียอะไรวะนะเอา เอาเอาไอ้นี่ก็เป็นเฮียอะไรคนนึงเอา อะไรวะเนี่ยเอาไอ้นั่นบิวเนี่ยโอ้เฮียนี่แม่งเฮ้ยไอ้นี่สั่นตั้งแต่ยังไม่ทันยังไม่ทันแตะเลยโอ้ กูโดนเหรอพลังรุนแรงมากอ๋ออ้าวทำไมอีกคนนั้นไม่โดนไม่เห็นเป็นไรเลยเสื้อฟ้า โอ้ โอ้ยพลังมันรุนแรงเลยอ่ะโอ้กูบินได้โอ้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ฮัลโหลครับเอ่อพอดีผมดูคลิปคลิปหนึ่งครับเอ่อช่วยพาคนในคลิปไปตรวจเยี่ยวกันให้หมดเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับนอนฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงฝนตกตอนฝนตก
ทำเพื่ออะไร
มันทำไปทำเฮียอะไรวะ
กูกำลังจะสอน
ขึ้นรถเพื่อนพอเราปิดประตูรถเพื่อนบอกไม่สนิทนะเรานี่นั่งร้องไห้เลยอ่ะคบกันมาตั้งนานไม่สนิทได้ไงวะโอ้คนละสนิทไอ้เหี้ยพวกมึงเป็นอะไรกันวะเนี่ย โดนเทจากคนคุยอีกแล้วอ่ะแย่ คุยกันมาสามเดือนน่ะเขาบอกเราขอดูน้องสาวเราหน่อยเรากลัวก็ผิดหวังมากเพราะที่บ้านเรามีแค่น้องชายกูสมหน้าด้วยอีกคนหนึ่งคนละน้องไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
อยากเลี้ยงสัตว์จังเว้ยไรเนี่ยก็นึกว่าแมวดันเป็นถุงพลาสติกซะงั้นหรือแซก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 ข้าวหน่อยไหมลูกแซกแซกแซกอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้เชี่ยอะไรวะ ถุงเหรอพลาสติก เอ้าเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เวนอมสิงกู เฮ้ยเจอผีเหี้ย ผีหลอกโอ้ ว้าว บักใหญ่อ้าวอย่าบอกว่าติดนะ กูติดติดอย่างนั้นแหละเธอ อืมติดใช่ไหม อืม ทำอะไร โอ้ยไม่ไม่ตรงเลยโอ้มึงทิ้งขยะอะไรเนี่ย ตอกตะปู เอ้าทำไมทำเพื่ออะไร ก็กินดิ เฮียอะไรวะอะไรของมึงเนี่ย เปิดประตูแล้วไง โอ้ ไอ้ควายมึงทำทำไมเนี่ย อะไรวะ ไอ้เด็ก เฮ้ยเฮ้ยรวมผมอืมเฮียยิ้มทำเฮียอะไรเด็กเปรตยิ้มเลย อ้าวายควายเออตีแม่งเลยเฮียยืนขวางทางไอ้เด็กเปรตโอ้ยเฮียคลิปนี้กูสะใจว่ะอ่า แม่นะ ไอ้เหี้ยโดนแดกแล้วเอเลน ดูเฮียโดนแดกแล้วเอเลนไอ้สัตว์ไปอุ้มมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหครัวพริก เฮียน้องอุ้มกู มึงแดกทุกอย่างไม่ได้เอเลนกูกลายเป็นกระดูกหมาไปแล้วเฮียโอ้น้ำกระจา โอ้โหแดกกันทั้งบ้านเลยอ่ะเวทนามาเถอะอีอุ้มเอ้าเชี่ยส้มตำไม่เหรอเอาไอ้โบแดกหมดแล้วเฮ้ยไอ้เฮียอย่างเฮียเลยอันนี้คืออะไรวะ ไอ้โบอืม อืมเป็นแต่แสบเนาะพี่น้อง อร่อยเลยอ่ะอืม อืมแสบหลายเนาะส้มตำผู้ใดเนาะ เอ้าเฮียมีคนมาแล้วเอ้าไอ้โบไอ้โบไปแล้ว โอ้โห เฮียหมาแดกส้มตำตำปลาร้าด้วยเนี่ย ปูปลาร้า
ยังไม่ได้กินเลย
เออยังไม่ได้กินเลย
แล้วดูมันยุบไปค่ะขนาดเนี้ย
อืมมันยุบไปขนาดเนี้ยเอ้าไอ้เจ ดูเจทำหน้าดิ บักพวกเฮ้ยบักภาคดากมึงเอ้ยบักภาคแดกดากมึงบักพวกเฮ้ยบักหมางัว เฮ้ยมันก็เป็นอย่างสี่เนาะบักแดกส้มตำกูเนาะบักปอบแข่งดึงดูดเฮียเนี่ยคืออะไรเนี่ยพระอาทิตย์ neutron star black hole โหดูดลึกว่ะเตียงในตอนเช้าโอ้เฮียแม่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮีย โอ้เอา อ๋อเฮียแล้วไป อาจารย์ล้มไม้ไง
Buah, qué buenos los gráficos.
โอ้เกม
¡Hostia, qué buenos!
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเกมอะไรวะ
¡Qué buenos!
เฮ้ยกูต้อง โหลดมาเล่นแล้วไอ้เฮีย
¡Dios, qué buenos los gráficos!
โอ้
¡Sí!
โอ้
¡Calidad cuatro K!
เกมอะไรกูต้องการเล่นมึงเดี๋ยวนี้เลยเฮียเกมอะไรวะไอ้สัตว์อ่ะเดี๋ยวอนุบาลสามวันจันทร์นักเรียนอังคารนักเรียนวันพุธพละพฤหัสชุดทหาร เฮ้ย เชี่ยเด็กอนุบาลใส่ชุดทหารมึงบ้าปะเนี่ยโรงเรียนอะไรวะ
เฮ้ยเพลงนี้เราชอบมาก
อะไรอีกแล้วมันเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
เออเพลงอะไร
ฉันจะพาเธอลอย
ร้องเพลง
ไปอ้อมกอดมีแต่เธอมีแต่เธอ
โอ้
และไม่ต้องกลัว
โอ้โห ไปไหนก็ไปไปเฮียคุยเลยวะเนี่ยแม่ง อืมพอก่อนคลิปนี้เบรกกันเอาไว้นะสำหรับวันนี้มีมีมเออเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้แล้วหลงเข้ามาดูใหม่เนี่ยอย่าลืมนะครับดูจบมาขนาดนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์ข้างล่างกันให้หน่อยละกันแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้มีมีมเออเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวทีนี้เนี่ยพอเราเยอะๆปุ๊บเราก็จับใส่ในแทบจะทุกวันเลยเป็นไงดีไหมฮะไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย ของเรา อ่า ปิดแบบยีสปอร์ตเลย เจอกัน